ยอดฮิต คนไข้ที่เราเจอทุกๆวันนะคะ จะมีอยู่ 2 ประเทศที่เหมือนผูกปิ่นโตกับ Dr. Nat Clinic เลย หนึ่งในประเทศนั้นคือสปป.ลาวค่ะ และอีกหนึ่งประเทศที่เราพูดถึงเสมอก็คือออสเตรเลีย สองประเทศนี้เป็นคนไข้ที่มาที่ Dr. Nat Clinic เพื่อทำการรักษาฝ้าในแทบทุกๆวันที่เราเจอ และ classic story ของสปป.ลาวก็คือ คนไข้บางคนไปจี้กระแล้วเป็นฝ้า คนไข้บางคนใช้ครีมหน้าใสขาวไวใสเร็ว ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของทางสปป.ลาวแล้วก็เป็นฝ้า และที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือ คนไข้จากลาวอ่ะเป็นคนผิวสวยแต่เดิมอยู่แล้ว หน้าตาดีผิวพรรณดี เพียงแต่ว่าพอผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยมันอาจจะมีความควบคุมในส่วนของส่วนผสมเนี่ยมาตรฐานอาจจะยังไม่แบบ ไม่เขาเรียกอะไรอะยังไม่ stable แล้วกันเนาะทีนี้เกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าของคนไข้ที่มาจากสปป.ลาว ซึ่งส่วนมากที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นคนไข้ที่มีฝ้าลุกลามในช่วงระยะเวลาที่รวดเร็วมากๆ แล้วก็เป็นฝ้าที่มีความเห็นชัดในเรื่องของความแดงของผิว เพราะว่าผิวเริ่มบาง ผิวไวต่อแดด หลายคนมีสิวร่วมด้วย อันนี้คือลักษณะอาการที่ยอดฮิตมากๆที่เราเจอนะคะ นี่คือเคสที่มีลักษณะของผิวปัญหาผิวที่คล้ายคลึงกันกับที่เล่ามา คุณจาเป็นคนไข้ที่มีผิวในเรื่องของฝ้าค่อนข้างชัดเจนและกว้างเร็วมากๆ แล้วก็อันนี้คือผลของการตรวจ Melasma Lab ที่ Dr. Nat Clinic เรามีการตรวจสแกนเม็ดสีถึงความกระจายกว้างของเม็ดสีก่อนที่จะเริ่มทำ อันนี้เราตรวจตั้งแต่การประเมินผิวในช่วงแรกเลย เพื่อดูว่าคนไข้เนี่ยมีการลุกลามของเม็ดสีที่ฝังแน่นใต้ผิวไปถึงบริเวณไหน เราควรวางแผนการรักษาถึงจุดไหนยังไงบ้าง และอีกอันนึงคือการตรวจเมลาสมาที่ตรวจสแกนชัดไปจนถึงผิวชั้นลึกของคนไข้ หรือว่า ตัว Advanced Melasma Diag อันนี้คุณหมอจะตรวจให้อีกรอบหนึ่ง ทำไมเราต้องตรวจหลายรอบน่ะเหรอคะ เพราะว่าฝ้ามันคือการเสียหายของโครงสร้างผิวชั้นลึก และนี่คือผลการรักษา1ครั้งของคุณจาค่ะ จากหน้านี้สู่หน้านี้ ดีขึ้นนะ เลิศนะ เพราะว่าโครงสร้างผิวที่เปลี่ยนไปเราดึงผิวจากติดลบมาเลยค่ะ เพราะว่าปัญหาผิวมันไม่ใช่เพียงแค่ชั้นบน แต่พอมันมีเม็ดสีฝังข้างล่างเราต้องแก้โครงสร้างทั้งหมด คุณจาบอกว่าขอบคุณมากๆค่ะ สวยแล้วควรจะบอกให้เพื่อนๆต่อนี่ ก็คือดีใจมากพยายามรักษาให้ดีขึ้นนะคะ กันแดดของหมอแนทดีมาก ดีใจที่ตัดสินใจมารักษากับคุณหมอแนทค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะดีขึ้นเร็วขนาดนี้ เป็นความดีใจแล้วก็คุ้มค่ากับการที่ผ่านมารักษาหลายคลินิกแล้ว แต่ก็แย่ลงมากๆ ขอบคุณหมอแนทนะคะ ที่ทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้น มีความสุขมากค่ะ เห็นไหม พอคนไข้มีความสุขอ่ะ เขาจะพิมพ์อย่างพรั่งพรูมาเลย เขาจะบอกเราเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ดีขึ้นแค่ไหน ความสุขนี้มันเอ่อล้นในใจและอยากบอก และทุกๆเคสจะเป็นแบบนี้ ซึ่งจึงเราเนี่ยเป็นคลินิกที่มีรีวิวของคนไข้เยอะมากๆ และคนไข้ที่เราลงรีวิวแต่ละวันไม่มีซ้ำกันเลย เป็นคนไข้จริง ผลการรักษาจริง เรื่องราวจริงของเขาทั้งหมด และวันนี้มีเรื่องราวของคนไข้สองท่าน จูงมือกันมาเลยค่ะ มาคนเดียวมันสวยคนเดียวมันเขิน อยากจะสวยคู่กันกับเพื่อน ฟังเรื่องราวของเคสนี้จากสปปลาวกันค่ะ สวัสดีค่ะสำบายดี
สบาย ดี
ขออนุญาตติดไมค์เนาะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ เป็นใครมาจากไหน อายุเท่าไหร่
อ๋อ
ก่อนเลย
อัน
ภาษาลาวก็ได้
โดย ຊື່ປູ
โดย ค่ะ
ອາຍຸ 39 ปี มาจากຫຼວງນ້ຳທາ
ทั้งนั้น
โดยຊື່นก
โดย
มาจากหลวงน้ำทาคือกันสปปลาว
เป็นหมู่กันปะคะ
เป็นน้องสาว
เป็นน้องสาว
ເປັນເອື້ອຍນ້ອງທີ່ທຳງານນຳດ້ວຍກັນ
ทำงานด้วยกัน เป็นฝ้าเหมือนกัน
เป็นฝ้าเหมือนกัน
มีความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจกันที่สุด
ที่สุด
<laughs> จ่มกันเรื่องของฝ้านี่โดนบ่คะกว่าสิตัดสินใจมา
ລົມກັນຊຸມື້
ອັນເທົ່າທີ່ລົມກັນແມ່ນກະດົນ ແຕ່ວ່າແຕ່ຮູ້ຈາກທີ່ນົກເວົ້າໃຫ້ຟັງເລື່ອງຄລີນິກຂອງໝໍແນດແມ່ນປະມານ 3 ເດືອນ
ก็คือของคุณนกเป็นคนรู้จัก Dr. Nat ก่อน
ກ່ອນຈາກ TikTok
รู้จักมานานแค่ไหนแล้ว
ປະມານປີໜຶ່ງ.
โอ้ปีหนึ่งเปิดดูทุกวันเลยไหม
ທຸກຄລິບ
<laughs> แปลว่าเห็นมาทุกคลิปแล้ว
เกือบทุกคลิปเลย
ก่อนหน้านี้เราเคยรักษาฝ้าด้วยวิธีอื่นๆมาก่อนไหมคะ
จะเป็นฉีดฝ้า แล้วก็เลเซอร์หนึ่งครั้ง
เหรอคะ
เป็นเลเซอร์
ฉีดฝ้าไปกี่รอบ
โอ้เป็นสิบสิบ
10 รอบ แล้วมันดีขึ้นไหมคะ
แรกๆ
แรกๆหมายถึงว่าช่วงแรกที่เราฉีด มันก็จางลง แล้วนานแค่ไหนที่เราคิดว่าเราต้องไปเติม
1 เดือน
เนอะ
ต่อหนึ่งครั้ง
เขาก็จะนัดทุกเดือน 1 เดือนฉีดช่วงแรกๆใสๆใสๆพอเริ่มปลายเดือนเริ่ม drop อีกแล้ว เป็นอย่างนั้นไหม
ประมาณนั้น
แบบนั้นเลย
ประมาณนั้นเลย
ก็แปลว่าต้องไปเติมทุกเดือน
ແມ່ນ.
10 เดือนนี่เกือบปีนะ แล้วมันดีไหมล่ะ
เป็นปี <laughs> ก็ดูหน้า
ก็จะที่เห็น <laughs> ก็ดูหน้า อันนี้คือหลักฐานชัดเจนมาก คือแบกหลักฐานมาให้ดูเลยเนี่ย ฉีดฝ้าไป 10 รอบเกือบ 1 ปีที่เสียเวลาไป ฝ้ายังคงเป็นปัญหาหลักของเราอยู่ เห็นไหมอีฉันอยากจะบอกเลยว่าผิวพรรณของคนลาวอ่ะดีมาก เป็นคนที่ผิวดีมากแต่เดิมแต่เป็นทุนอยู่แล้ว แต่ปัญหาที่เราเห็นคือฝ้ามันมาบังความสวยของเราเนาะ แล้วทีนี้ปรึกษากันคุยกันว่ายังไงถึงจูงมือกันมาวันนี้คะ
ไป
ຄຸຍກັນວ່າເຮົາພະຍາຍາມທີ່ຈະທາຢາ ແຕ່ວ່າມີການໄປສີດໜ້າໃສ ສີດໃຫ້ໜ້າມັນໃສນະ ແຕ່ວ່າມັນຍັງເວລາເຮົາສ່ອງກະຈົກຫຼືວ່າຖ່າຍຮູບ ໂດຍສະເພາະຕອນຖ່າຍຮູບ ມັນຈະມີເງົາເລີຍ ກໍເລີຍຄິດວ່າ ຖ້າເຮົາຈະເປັນແບບນີ້ຢູ່ ເຮົາໜ້າຈະບໍ່ມີຄວາມສຸກກັບການໃຊ້ຊີວິດ ເຮົາສົມຄວນທີ່ຈະໄປເຮັດອີ່ຫຍັງທີ່ວ່າ ໃຫ້ມັນດີຂຶ້ນກວ່ານີ້ ແຕ່ວ່າເບິ່ງຣີວິວແລ້ວຄິດວ່າມາຫາໝໍແນດ ໜ້າຕ້ອງດີຂຶ້ນແນ່ນອນ ຖ່າຍຮູບແລ້ວຈະບໍ່ມີເງົາຄືເກົ່າ.
โอ้โห มั่นใจมาก
<laughs> ໝັ້ນໃຈວ່າຕ້ອງໄດ້ແບບນັ້ນ.
เพราะอะไร เพราะว่าเราก็เห็นคนที่เขาแย่กว่าเราในรีวิวแบบนี้ปะ
ປະມານນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ตอนแรกดูก่อน คนเดียวก่อน ปีหนึ่ง ผ่านไป 8 เดือน เอ้ย ชวนเพื่อนดูดีกว่า เอามาฉีดยาเพื่อน วันที่เราเอามาให้เขาดู เราบอกเขาว่ายังไง
ພາໄປແດ່.
<laughs> หรอ บอกพี่ พาไปหน่อย
ຄວາມໝາຍນົກຈະບໍ່ເຄີຍມາກຸງເທບ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍຈະເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າມາ ຮູ້ວ່າມາແນວໃດ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າມີຄລີນິກທີ່ຮັກສາຝ້າ ບໍ່ຮູ້ຈັກຄລີນິກໝໍແນດ ແຕ່ນົກເປັนຄົນຮູ້ ແຕ່ນົກບໍ່ຮູ້ຈັກມາ ກໍເລີຍ ເຂົ້າ.
โอเค งั้นเอาสองอย่างผสานกัน
ผสานกัน
คนที่รู้ว่าอยากจะไปรักษาที่ไหน บอกเอ็มเพื่อนก่อน ฉันอยากจะไปที่เนี่ย พาไปหน่อย ส่วนคนนี้มากรุงเทพบ่อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่า อ๋อ ตรงนี้เหรอคือรักษาฝ้า
ແມ່ນໆ.
เสร็จแล้วพอคุณนกมาฉีดยาคุณปูบอกว่าเนี่ยมีที่นี่ เราไปตามดูไหม เราตัดสินใจเลยไหม โอเค เชื่อเขาเลยหรือเปล่า
ສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນເບິ່งເລີຍ.
ຕາມ ຕາມ ຕາມເໝືອນກັນ ໄທ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຄົບທຸກຄລິບຄືນົກ.
อ๋อ ยัง
ແຕ່ກໍໄຖ
ยังไม่ลึกเท่าเขา <laughs> แล้วมีเคสไหนที่รู้สึกว่าประทับใจหรือว่า อุ๊ย คือเฮาเลย ต้องแม่นแน่ๆ เลย จะแบบนี้เลย
ຕອນທີແລກໄປເຫັນອັນຄລິບອັນມີຫຍັງເກາະ ອັນສາວອອນ
อ๋อ
ຄົນລາວ.
คุณออนนาลี
ແມ່ນ.
ຄົນງາມຈາກ ສປປ ລາວ.
ແມ່ນ ລາວຜູ້ງາມ.
ເພິ່ນຜູ້ງາມອີ່ຫຼີນະ.
ດຽວນີ້ບັກງາມໆ ໜ້າບັກໃສໆ.
รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวไหมคะ หรือว่า
ບໍ່
ดูแล้วแบบ โอ้ ใช่ แบบฉันเลย ฉันต้องไปละ จริงๆ คลินิก สมมติว่าเราเปิดคลิปขึ้นมาดู หรือว่าเราเซิร์ชเรื่องของการหาวิธีรักษาฝ้า มันจะขึ้นมาเยอะมาก
ແມ່ນ.
คุณนก คุณปูไม่มีเฉไฉไปที่อื่นเลยเหรอ ไม่มีแบบ อ๋อ อันนี้ก็โผล่ขึ้นมา โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ แบบมีไหม
ມີກໍຫຼາຍ ຫຼາຍ ຫຼາຍ ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນ Doctor Nat ຂຶ້ນຟີດຕະຫຼອດ.
จริงเหรอ
ໄປກົດຕິດຕາມດິ.
<laughs> ก็คือไม่ว่าจะเปิดไปคลินิกไหน สุดท้ายมันดันฟีดขึ้นมา Doctor Nat อย่างเงี้ยเหรอ
ແມ່ນ.
อะไรทำให้เราตัดสินใจว่าต้องเป็นที่นี่เลย
ເບິ່ງຈາກການຣີວິວ ເພາະວ່າມັກໃນແບບເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍຈະມີເວລາມາເລື້ອຍໆຊີ້ນະ ມາແລ້ວເຮັດຄັ້ງດຽວແລ້ວອາດຈະເຫັນຜົນ.
ที่ชอบเลยคือเรื่องของการที่โปรแกรมมีสไม่มีคอร์ส ไม่เลี้ยงไข้ ไม่ต้องเจ็บตัวหลายรอบ เราลดระยะเวลาของการรักษาโดยการจัดการที่ต้นตอเลย อันนี้คืออันที่เข้าวินในใจเลยว่าต้องเป็นที่นี่
ແມ່ນ.
เหรอ แล้ววางแพลนกันนานใช่ไหมคะ กว่าที่แบบจะเข้ามาเดินทางมาที่กรุงเทพ
ແພລນຫັ້ນຄືຈາກທີ່ຄິດວ່າຕົກລົງກັນວ່າຈະມາຫັ້ນແມ່ນຢາກມາທັນທີເລີຍ ແຕ່ວ່າຍ້ອນວ່າເຮົາເຮັດວຽກແບບວ່າມັນພັກວຽກບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍວ່າເປັນມື້ທີ່ມາໄດ້ແລ້ວກໍມາ ແບບມາແບບທີແລກລາຍມາກ່ອນ ທາງຄລີນິກກໍຈະບອກລາຍລະອຽດໝົດແລ້ວ ແຕ່ວ່າບວກກັບເຮົາບໍ່ມີບັນຊີເງິນບາດຂອງໄທ ໂອນບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້ວ່າຕົວເອງຈະມາໄດ້ບໍ່ ແຕ່ພໍດີມາແລ້ວກະ walk in ມາເລີຍ ແຕ່ວ່າ
กล่องจุ่มมาเลย
ແມ່ນ ຄລີນິກກໍໃຈດີຢູ່ທີ່
ถ้าได้ทำฉันก็จะทำ
ໃຫ້ຄິວ.
ແມ່ນ.
เห็นไหม เพราะจริงๆ Doctor Nat Clinic เราต้องจอง
ແມ່ນ.
เพราะว่าอย่างที่เห็นเลยเนี่ย มาจาก สปป. ลาว ถ้ามาแล้วไม่มีคิวก็ไม่ได้ทำ ก็ต้องกลับลาวฟรีๆ แล้วก็ค่อยมาแพลนกันใหม่ ทำยังไงทีนี้ เสียเวลาทิ้งนะ
ແມ່ນ.
และคนไข้เราอย่างที่บอก ประเทศท็อปฮิตที่สุดเลยคือ สปป. ลาวกับออสเตรเลีย สปป. ลาวยังอยู่แค่บอร์เดอร์เนาะ ใกล้เคียงกัน บ้านใกล้เรือนเคียง ถ้าเราเป็นคนที่มาจากออสเตรเลียล่ะ เราบินข้ามโลกมาเลย อันนั้นน่าเสียดาย ใช่ การรักษาที่ผ่านมา เคยคิดว่าจะไปเลเซอร์หรือทำอะไรนอกจากนี้ไหม มีความคิดที่จะไปรักษาฝ้าด้วยวิธีอื่นๆ กันไหมคะ
ເລເຊີນີ້ກໍບໍ່ ເພາະວ່າໜ້າເຮົາບາງຢູ່ແລ້ວ. ກໍເລີຍແບບໜ້າຈະເປັນການແບບຮັກສາແນວອື່ນ ເຊັ່ນວ່າສີດຝ້າແມ່ນຫຍັງ.
ก็ยังมีความคิดว่าแบบจะไปฉีดฝ้า
ແມ່ນ ເພາະວ່າຄິດວ່າໜ້າຈະບໍ່ມີວິທີອື່ນແລ້ວ.
ก็คือเซิร์ชมาหมดละ วิธีไหนที่รักษาฝ้า ทำยังไงบ้าง
ແມ່ນ.
แล้วการชวนกันมาสวยแบบเนี้ย เราคิดว่าตอนแรกเราคิดไหมว่า เอ้ย แค่ให้เขาพาไป เราทำคนเดียวก่อน เราอยากสวยก่อน มีไหม
ບໍ່ ຢາກໃຫ້ມາເຮັດນຳກັນເລີຍ.
จริงเหรอ
ແມ່ນ.
แล้วนี่ก็คือเขาชวนก็มาเลย
ມາ ເພາະວ່າກໍຢາກຮັກສາຢູ່ແລ້ວ ເພາະວ່າຟັງແລ້ວມັນກໍຮູ້ສຶກແຕກຕ່າງ ເພາະວ່າວິທີຢູ່ຄລີນິກອື່ນກໍຈະເປັນແບບ ເພິ່ນກໍຈະບອກວ່າບໍ່ຕ້ອງໄປເລເຊີອີ່ຫຍັງດອກ ເພາະວ່າມັນຈະເຮັດໃຫ້ໜ້າບາງ ແຕ່ເປັນການສີດເພື່ອໃຫ້ຜິວແຂງແຮງ ແຕ່ວ່າເບິ່ງຈາກຣີວິວແລ້ວມັນແຕກຕ່າງ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນຈະມີວິທີອີ່ຫຍັງທີ່ແບບເຮົາບໍ່ເຄີຍໄດ້ຍິນມາກ່ອນ ແຕ່ຄິດວ່າມັນໜ້າຈະຕົງຈຸດແລ້ວ ກໍເລີຍວ່າ ເອີ ນີ້ແຫຼະ ຕ້ອງມາລອງສັກຄັ້ງ.
ต้องลองสักครั้ง ไม่งั้นมันไม่แล้วใจเนาะ
ແມ່ນ.
เออ แล้วก็อยากจะบอกอะไรถึงคนที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ งั้นลองง่ายๆ ไปฉีดฝ้าก่อนดีกว่า ไปเลเซอร์ก่อนดีไหม เราอยากจะบอกอะไรถึงคนคนนั้นผ่านกล้องหน่อยไหมคะ เราเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงเลย เคยเลเซอร์มาละ เคยฉีดฝ้ามาละ อยากบอกอะไรเขาไหม
ບໍ່ຢາກໃຫ້ເສຍເວລາອັນດັບແລກເລີຍ ເພາະວ່າເສຍເວລາ ແລ້ວກະເສຍໂອກາດທີ່ເຮົາຈະແບບໄດ້ມາຮັກສາເປັນຈິງເປັນຈັງ ທີ່ບ່ອນທີ່ວ່າສາມາດຮັກສາ ແລະ ເຫັນຜົນຊີ້ນະ. ກະເຮົາກໍເປັນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ວ່າເຄີຍຮັກສາມາກໍຫຼາຍບ່ອນ ເຊັ່ນວ່າສີດຝ້າແດ່ ໄປຮັກສາແບບຂັດໜ້າອີ່ຫຍັງແດ່ຫັ້ນນະ ຫຼາຍບ່ອນຢູ່ ແຕ່ກໍຕັດສິນໃຈມານີ້ ເພື່ອວ່າຢາກໃຫ້ມັນເຫັນຜົນ ແລະ ຮັກສາ.
อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารักษาไปแล้ว สมมตินะคะ วันนี้เราทำการรักษากับโปรแกรมมีส รักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อนแล้ว เราเปลี่ยนผิวได้ ฝ้าเราจางลงได้ คิดว่าเราจะมีความสุขกับตัวเองมากแค่ไหน ลองบอกมาให้เห็นภาพหน่อยว่า อุ้ย ก่อนหน้านี้ที่เราเครียดเรื่องฝ้าเนี่ย มันสร้างผลยังไงกับเรา กับการใช้ชีวิตของเรา การทำงานของเรา หรือจิตใจของเรา แล้วถ้ามันดีขึ้น เราจะรู้สึกยังไง
ກະດີໃຈຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າທຸກມື້ນີ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ແຕ່ງໜ້າອອກຈາກເຮືອນບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ຢາກເປັນຄົນທີ່ແບບຕື່ນມາແລ້ວກະທາປາກແດງ ແລ້ວກະທາກັນແດດ ແລ້ວອອກບ້ານໄດ້ເລີຍຊີ້ນະ. ແຕ່ທຸກມື້ນີ້ເຮັດບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງແຕ່ງໜ້າເຂັ້ມ ແລ້ວບໍ່ຢາກແຕ່ງໜ້າເຂັ້ມເລີຍຫັ້ນນະ.
บอกอายุได้ไหม ตอนนี้เท่าไหร่คะ
31.
อ่ะ อายุ 31 เราใช้เวลาการแต่งหน้าก่อนออกจากบ้านเนี่ย เบ็ดเสร็จเลยอะ กี่นาที
ເປັນຊົ່ວໂມງ.
ເປັນຊົ່ວໂມງ. ຖ້າເກີດຜູ້ຊາຍນັດຊິໄປອອກເດດ ເຮັດຈັ່ງໃດວະ?
ທາກ່ອນ.
<laughs> ผู้ชายต้องรอนะ
ใช่
เพราะว่าฉันต้องสวย แต่เวลาที่เราแต่งหน้าหนาๆ มันจะกลายเป็นว่าเราดูมีอายุ
ມີອາຍຸ.
เป็นไหม
ແລ້ວກໍບໍ່ປົກປິດອີກຊີ້ນະ. ມັນກໍບໍ່ເປັນທຳມະຊາດເນາະ ເວລາເຮົາແຕ່ງໜ້າແບບໜາໆ ໜັກໆ. ແມ່ນ ຄຽດ.
แล้วฝั่งของคุณนกเป็นยังไงบ้าง ฝ้าส่งผลยังไงกับชีวิตประจำวัน หรือความมั่นใจของเราบ้าง
ຈະເປັນຄົນແບບວ່າ ເຮົາເຮັດວຽກ ດ້ວຍວຽກຂອງເຮົາແລ້ວ ເຮົາຈະຕ້ອງເຈີຄົນຫຼາຍໆຄົນເລີຍ.
ทำอะไร บอกได้ไหมคะ
ເປັນຂ້າລາຊະການ ເຮັດວຽກຢູ່ຊາຍແດນຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງພົບປະຄົນຫຼາຍຄົນ ມັນກໍເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບວ່າ ໃນທີ່ວ່າເຮົາເປັນຜູ້ຍິງແລ້ວ ເຮົາຄິດວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງງາມກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າໜ້າເຮົາຕ້ອງໃສ. ມັນຄວາມໃສຂອງໜ້າເຮົາມັນຄືກ້ຽງເກົາ ແລ້ວມັນຄືຮູ້ສຶກແບບວ່າ ແບບຄົນເຫັນກໍຮູ້ສຶກດີ.
ມັນເປັນຕາເບິ່ງ ເປັນຕາເວົ້ານຳ.
ແມ່ນ ມັນເປັນຕາເບິ່ງ ເປັນຕາແຍງ ແລ້ວກໍແບບວ່າ ຖ້າມັນເປັນແບບນັ້ນຫັ້ນນະ ຄັນເຮົາມີຝ້າ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ໂອເຄ ແລ້ວເຮົາກໍເປັນຄົນທີ່ມັກຖ່າຍຮູບ. ມັກຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບແລ້ວເວລາຖ່າຍຮູບນະ ຖ້າຄົນເປັນຝ້ານະ ຖ່າຍຮູບແຮ່ງເຫັນດີເລີຍ ແຮ່ງຮູ້ວ່າມັນມີຝ້າຢູ່ຫັ້ນເລີຍ ເຖິງວ່າເຮົາຊິປົກປິດປານໃດ ມັນກໍຕ້ອງເປັນເງົາຫັ້ນນະ.
ปกติเวลาก่อนจะลงรูปในโซเชียลมีเดีย จะโพสต์รูปนู่นนี่นั่น เราผ่านแอปไหมคุณนก
ບໍ່ຄ່ອຍຈະຜ່ານແອັບ ເພາະວ່າເປັນຄົນທີ່ເຄີຍ ຕອນໄວລຸ້ນນະຈະເປັນສິວ ແລ້ວໃສ່ແປ້ງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ແລ້ວຈະເປັນຄົນທີ່ປົກກະຕິແລ້ວຈະບໍ່ແຕ່ງໜ້າ ມີແຕ່ແຕ້ມຄິ້ວກັບທາລິບ. ເພາະສະນັ້ນທຸກມື້ນີ້ກໍຄືແບບວ່າເຮົາແຕ່ງບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ກໍຄືລົງບຳລຸງແລ້ວກໍກັນແດດ ແລ້ວມັນກໍຍັງເຫັນຢູ່ ເຊິ່ງເຮົາບໍ່ໂອເຄກັບມັນ ເພາະວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ໜ້າສົດຂອງເຮົາທີ່ໃສ່ແຄ່ກັນແດດ ແລ້ວມັນບໍ່ມີຝ້າຢູ່.
ຖ້າເກີດວ່າຮັກສາໄປແລ້ວ ປົວໄປແລ້ວ ແລ້ວມັນເມີນຂຶ້ນ ມັນໃສຂຶ້ນ ຄວາມຮູ້ສຶກເຮົາຊິດີຂຶ້ນປານໃດຄະ?
ໂອ້ຍ ຮູ້ສຶກວ່າເຮົາຕ້ອງມາອີກ.
ເຮົາຊິງາມໄປເຕີມອີກ.
ເຮົາຊິຕື່ມໄປອີກ ເຮົາຊິງາມໄປຕື່ມອີກ.
โอ้ เห็นไหม ผู้หญิงอย่าหยุดสวย สวยแล้วก็ยังอยากสวยอีก เห็นไหมคะ เพราะว่าทุกๆวันมันคือความมั่นใจ มันไม่ใช่เพียงแค่ประหยัดเวลาในการแต่งหน้านะ แต่ความมั่นใจมันต่อยอดไปจนถึงการพบปะผู้คน การพูดคุยธุรกิจ การติดต่อประสานงาน หรือการมีแฟน คุยกับผู้ชายเราก็ต้องการความมั่นใจคุณ ถ้าเกิดไปเดทแล้วเขาต้องมารอชั่วโมงนึง สรุปแต่งหน้าหนาไปนั่งใต้ไฟกับเขา แต่เขาก็มองเห็นฝ้าเราอยู่ดี มันก็ไม่มั่นใจ สุดท้ายก็เทเขานะ ไม่ใช่ผู้ชายเทนะ เพราะเราไม่มั่นใจเอง เพราะเราจะรู้สึกว่าฉันไม่มั่นใจอะ ฉันสวยแบบที่ฉันควรที่อยู่กับเธอหรือเปล่า เกิดวันดีคืนดี โอเค ตกลงปลงใจเป็นแฟนกัน แล้วเกิดแบบว่าจะต้องไปอยู่ด้วยกัน แล้ววันหนึ่งเราต้องหน้าสดให้เขาดูอะ เราต้องตื่นมาแต่งหน้าทุกวันเหรอ ถูกไหม เราจะนึกถึงวันนั้นอนาคตไปเลย แล้วก็อยากฝากบอกถึงชาว สปป.ลาว ที่เป็นฝ้าหน่อยค่ะ เชิญชวนหน่อยว่าเดินทางมาที่นี่ยากไหม การดูแลการบริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ເອື້ອຍປູເລີຍ ວ່າເລື່ອງການເດີນທາງ.
ການເດີນທາງຫັ້ນໜ້າຈະບໍ່ໄດ້ແນະນຳຫຼາຍ ເພາະວ່າຄົນລາວຫຼາຍຄົນກະເດີນທາງມາປະເທດໄທເປັນປົກກະຕິຢູ່ແລ້ວ ຈະບໍ່ໄດ້ແມ່ນຂໍ້ຈຳກັດ ຫຼືວ່າຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກສຳລັບເຂົາເຈົ້າ. ແຕ່ທີ່ຢາກຈະບອກກໍຄືວ່າ ຖ້າຄົນທີ່ບໍ່ເປັນແລ້ວນະໂຊກດີ ແຕ່ວ່າຖ້າຄົນທີ່ເປັນແລ້ວໃຫ້ຮີບຮັກສາ. ແຕ່ວ່າການຮັກສາຫັ້ນ ຖ້າເຮົາມາໃຫ້ຖືກໝ່ອງ ແລະກະຖືກວິທີ ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາດີໄວຂຶ້ນ ແລະກະງາມໄວຂຶ້ນ ບໍ່ຕ້ອງເສຍເວລາ ແລະກະບໍ່ຕ້ອງໄປເສຍເງິນຍິກໆຍ່ອຍໆຫຼາຍຄັ້ງ. ເຖິງວ່າການຮັກສາມັນຈະມີຄ່າໃຊ້ຈ່າຍທີ່ແພງ ແຕ່ວ່າຄັນເຮົາເລືອກທີ່ຖືກຫັ້ນນະ ມັນກະບໍ່ດີ ເພາະວ່າຄືເຮົາເຄີຍຮັກສາມາແລ້ວມັນບໍ່ດີ. ມາຈ່າຍແພງ ແຕ່ວ່າຈ່າຍໄປແລ້ວຄືຈົບ ຄືດີຂຶ້ນ ອັນນັ້ນມັນຈະຄຸ້ມກວ່າ.
โอเค เชิญค่ะ ຢາກບອກອີ່ຫຍັງເຖິງຄົນທີ່ກຳລັງຄຽດເລື່ອງຝ້າຄືເຮົາ ແລ້ວກະເຮົາເປັນຄົນລອງມາແລ້ວຫຼາຍເລື່ອງ ຫຼາຍແນວ ຫຼາຍຢ່າງ ປົວມາທຸກສິ່ງລະ.
ແມ່ນ ກໍຢາກໃຫ້ພາກັນຮີບມາຮັກສາເນາະ ສະເພາະຜູ້ທີ່ວ່າເປັນຝ້າ ເຈີບັນຫາຄືກັນກັບເຮົາຊີ້ນະ ເພາະວ່າປະໄວ້ດົນມັນກໍເປັນໄປໜ້າເລື້ອຍໆ ເປັນຫຼາຍໄປເລື້ອຍໆ ເພາະສະນັ້ນແລ້ວ ຮີບມາຊະ ຂ້ອຍກໍມາແລ້ວ.